ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะที่ ได้ติดตาม แฟนเพจ Facebook ของพระอาจารย์นะวันนี้ก็เป็น รู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกกับการ ถ่ายทอดสด นี้พอดีเพิ่ง เลิกเรียนนะโยมพระอาจารย์เองก็ตอนนี้กำลังเรียน บาลีนะ เรียนธรรมแปดประโยคอยู่ ญาติโยมบางท่านอาจจะไม่ไม่ทราบว่า อ้าวทำไมเป็นพระแล้วตอนกลางคืนยังมีเรียนด้วยเหรอ นะการเรียนบาลีนะโยมนะก็ต้องใช้ เวลาในการศึกษามากทีเดียว นี่ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ตอน ตอนสามทุ่มนะก็ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกแล้วก็ เห็นว่าญาติโยมมีความทุกข์ใจกันเยอะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิต การใช้ชีวิตที่ดำเนินด้วยความยากลำบากนะโยม ตอนนี้เราท่านทั้งหลายต่างคิดถึงแต่ว่าเรา เราจะดำรงชีวิต ต่อไปยังไง ทุกคนรู้ว่าตอนนี้มัน มันลำบากนะการการดำรงชีวิตของญาติโยมนี่ลำบากมาก พระพุทธองค์ตรัสว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ญาติโยมทุกท่าน ตอนนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่พึ่งตัวเองนะ เราไม่พึ่งตัวเอง เราเราจะมารอความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่นั้นเนี่ย มันก็เป็น เป็นเรื่องที่ลำบาก ในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะโยมนะ เราต้องมีที่พึ่งก่อนที่พึ่งทางใจนี่สำคัญนะโยม โยมบางท่าน จิตใจฟุ้งซ่านไปหมดเลย นะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างเข้ามากระทบ โยมก็จะรู้สึกเป็นทุกข์หนักใจ นะ เพราะโยมยังหาที่พึ่งไม่ได้ ที่พึ่งทางใจเนี่ยสำคัญมาก เมื่อกำลังใจญาติโยมดีแล้วเนี่ยนะ มันก็สามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ ฝ่าฟัน ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แต่ถ้าโยมมีกำลังใจที่ไม่ดี นะ กำลังใจก็ไม่ดี เราจะฝ่าฟันอะไรมันก็ลำบากอะ ถ้าใจใจเราไม่สู้อะโยม แต่ถ้าเกิดเรามีใจดีซะแล้วเนี่ย เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ ก็ด้วยใจของเราเอง ขอเจริญพรโยมทุกท่านนะ โยมลำไพสีทอง โยมลำดวน โยมอรุณีนะ ไม่ ไม่เคยถ่ายทอดสด อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ที่ ที่ได้มาพูดคุยกัน เพราะว่าตอนนี้พระเองก็ไม่สามารถที่จะออกไปบรรยายธรรมข้างนอกได้ ไม่สามารถที่จะ ทำ กิจของสงฆ์อะไรหลายๆอย่างได้นะ ก็ต้องอยู่แต่วัดอย่างเดียวเลยโยม ก็เดือด เดือดร้อนกันไปทั่วเลยเนาะ แต่ในความเดือดร้อนเนี่ยเราเปลี่ยนวิกฤตโยมให้เป็นโอกาสที่ดี มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น โยมบางท่านเนี่ยไม่ ไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย เอาจิตไป ไปวุ่นอยู่กับสิ่ง ข้างนอกเยอะ ตอนเนี้ยมันเราต้องเปลี่ยน วิกฤตตรงเนี้ยให้เป็นโอกาส โยมต้องมีพระรัตนตรัยนะ พระรัตนตรัยคือ พระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์เนี่ย เป็นที่พึ่งให้ได้ ถ้าเรา ทำที่พึ่งของเราตรงนี้ไม่ได้นะโยมจะ บางคนก็คิดไปทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายบ้าง เจริญพรโยมก้อง ตอนนี้อยู่ไหนล่ะ โยมหลานอาตมานี่อยู่ทาง ฝรั่งเศสใช่ไหมโยมจุมพลบุญช่วยเหลือนะ ดูแลตัวเองนะโยมนะ ในช่วงเวลานี้ก็ โรคภัยไข้เจ็บ ก็จะเบียดเบียน โยมเชื่อไหมว่า เอาไวรัส โคโรนาหรือว่าโควิดสิบเก้าเนี่ย เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนพวกเรานี่แหละโยม เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งเขาก็ต้องได้รับความเมตตานะ เราก็แผ่เมตตาให้เขาทุกวันโยม แผ่เมตตาให้เขาทุกวัน เขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง อย่าให้เขามาเบียดเบียนเรา แผ่เมตตาให้เขา อ่า ย้ายกลับมาอยู่กับโยมป้าแล้ว อ่า เราไหว้พระสวดมนต์นะ มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขา อะไรเขาไป โยมได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างโยม โยมเติ้ลเนาะ ฝรั่งเศสนี่ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้ก็ปิดประเทศกันหมดเลยนะ ต่างประเทศก็ปิด ประเทศไทยก็ สายการบินอะไรก็ ก็ปิดไปหมดเลย หยุดยาวอีกหนึ่งเดือน นะ ถ้ามีโอกาสก็เราก็จะมาพูดคุยธรรมะกันนะ ถือว่าเป็นการ เอ่อ พูดคุยธรรมะให้กำลังใจกันโยม ตอนเนี้ย ทุกคน จิตตกกันหมดเลยนะ เห็นหลายๆคนนี่ เหมือนดำรงชีวิตอยู่ด้วยความประมาทนะโยม ถ้าเราขาดสตินี่โยม อะไรร้ายๆเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกายเราได้เลยนะ อยู่ อยู่อย่างมีสตินะ อ๋อ ตอนนี้อาตมาอยู่ที่วัด เอ่อ เนินพระนะ ระยองโยม ตอนนี้มาเรียนหนังสือ เรียนบาลีต่อนะ ก็ปกติเดือนเมษายนก็จะจัดบวชเณรภาคฤดูร้อน ปีนี้ก็ ก็เว้นไป ปีนี้เว้นไปหนึ่งปี มีบวชอยู่สิบห้ารูป ก็ได้บวชอยู่แปดวันนะ แล้วก็ ก็ลาสิกขาไป เจริญพรโยมป้าด้วยนะ โยมต้องตั้งกำลังใจให้ตัวเองนะ มีสติเยอะๆ ทำอะไร ขาดสติไปนี่ อันตรายเข้าสู่ตัวได้เยอะนะ อาจจะเดินทางไปไหน มาไหนก็ต้องรู้จักป้องกันนะ อย่างที่ทาง เรารู้ๆกันอยู่แล้ว ต้องมีหน้ากากปิด ปากปิดจมูก ล้างมือให้สะอาด อะไรอย่างนี้ จริงๆ เป็นการดีนะที่มี เอ่อ โรคนี้ขึ้นมา เราจะได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันนะโยม มันไม่ ไม่ได้มีเฉพาะสมัยเรานะ โรคภัยไข้เจ็บมีมาตลอดแหละ ในสมัยก่อนนี่คนก็ล้มตายกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เราก็ยังผ่านวิกฤตช่วงนั้นมากันได้ จนมาถึงรุ่นเรา มันก็มี นะ บางคนกลัวจน จนขาดสติอะโยม ต้องสู้ๆนะโยมนะ สู้อดทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ไหว้พระสวดมนต์ของเราบ้างทุกวันเนี่ยต้องทำนะ จะได้นำพาตนเอง นำพาครอบครัว เจอแต่สิ่งดีๆ ถ้าเราไม่ ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติตรงนี้เลยเนี่ย จะอยู่ด้วยความลำบาก หาที่พึ่งไม่ได้ ที่พึ่งทางใจก็ไม่มี เราจะไปพึ่งใครอะโยม เวลาเราไม่มีกินเราจะพึ่งใครได้ นอกจากตัวเรา เราไปอ้อนวอนร้องขอใครเขาตีโพยตีพาย มันก็ไม่ได้ อยู่ด้วยความพอดี ด้วยความพอเพียง ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง อะไรที่มันสิ้นเปลือง หรือมันไม่จำเป็นบางอย่างในชีวิต ในการดำรงชีวิต ตอนนี้ตัดได้เราก็ต้อง ต้องตัดไป ต้องเซฟ ต้องประหยัดกันไป นะ ญาติโยมบางคนก็ ตกงานนะ ห้างร้านกิจการต่างๆก็ ก็ปิดลงไปเยอะ ที่มีที่เคยอดออมไว้แล้วก็ต้องนำออกมาใช้ บางคนก็หมดแล้ว ช่วงนี้บางคนก็หมด ขายของก็ไม่ได้ ทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะโยมนะ มีก็รู้จักแบ่งปัน เราเห็นคนที่เขา ไม่มี เราก็รู้จักแบ่งปันให้เขา การให้เนี่ย ผู้ให้เนี่ยย่อมเป็นที่รัก ทัทธมาโนปิโยโหติ ให้เขาช่วยเหลือเขา แล้วเราก็ มีความสุข ไม่เดือดร้อน ก็เดี๋ยวจะพักผ่อนนะโยมนะ แล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์กัน สักนิดหนึ่งเนาะ บทอิติปิโสเนี่ยโยมก็คงจะท่องกันได้นะ เนี่ยท่องก่อนนอนทุกวัน ทุกวันเนี่ยมันก็จะ คุ้มครอง นะ พระพุทธพจน์ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยคุ้มครองเรา โยมเรามาไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันนะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทังขินยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสส ติ นะโยมนะแล้วก็ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนะที่ได้รับชมรับฟังอาตมาในวันนี้นะก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนจะไปไหนมาไหนก็คิดถึงคุณของ พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ นะก็จะปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมที่มีศีลมีธรรมนะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะโยมแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา นะสิ่งใดที่ จะแผ่วพาน ที่หนักก็จะได้กลายเป็นเบา นะขอให้โยมทุกท่าน จงประกอบด้วยอายุ ก็คือมีอายุยืนยาววรรณะคือมีผิวพรรณผ่องใส สุขะคือมีความสุข พละคือมีเรี่ยวแรงกำลังในการดำเนินชีวิตต่อไปและประกอบคุณงามความดี ขอเจริญพรในวันนี้ อนุโมทนาสาธุ